ท่านทราบไหมคะว่าทำไมฮิวมิกถึงมีความสำคัญกับสภาพดินและพืชนะคะฮิวมิกเนี่ยนับว่าเป็นสุดยอดของสารจากธรรมชาติเลยนะคะ ที่มีความสำคัญต่อสภาพดินนะคะ ยิ่งถ้าเป็นดินที่มีการใช้สารเคมีอย่างต่อเนื่อง และโครงสร้างของดินเสียไปนะคะ ดินที่มีแร่ธาตุไม่เพียงพอ โครงสร้างเดิมไม่ดีอยู่แล้ว เช่นเป็นดินเหนียว ดินทรายไม่อุ้มน้ำต่างๆที่กล่าวมาเนี่ยนับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลต่อการปลูกพืชทั้งหมดเลยนะคะฮิวมิกจะไปทำหน้าที่ยังไงนะคะ ปรับสภาพดินให้มีความโปร่งร่วนซุย ซึ่งจะส่งผลให้พืชเนี่ยโตไว รากพืชแผ่ขยายได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ดินอุ้มน้ำระบายน้ำและอากาศได้ดีนะคะ โดยเป็นเสมือนฟอร์โฟมนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Oasis นั่นเองนะคะ เขาจะทำหน้าที่ดูดซับน้ำและสารอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชนะคะ ช่วยลดการสูญเสียธาตุอาหารภายในดินจากการชะล้างของน้ำแล้วก็สารเคมีต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตรึงแร่ธาตุที่สำคัญไว้ในดินนะคะ เพื่อให้การเจริญเติบโตของพืช เพิ่มธาตุอาหารและปลดปล่อยสารอาหารที่จำเป็นให้กับพืชนะคะทำให้พืชดูดซับน้ำและปุ๋ยได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ระบบนิเวศของดินเป็นไปตามวัฏจักรนะคะ ก็คือไปช่วยรักษาความเป็นกรดด่างในดินให้มีความเหมาะสมในการเพาะปลูกพืชนั่นเองนะคะ ช่วยควบคุมระดับอุณหภูมิภายในดินให้เอื้อต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ทั้งหมดคือประโยชน์ของฮิวมิกนะคะที่มีความสำคัญต่อสภาพดิน อันจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ซึ่งฮิวมิคโปรพลัสของเราเนี่ยมีความเข้มข้นของฮิวมิกอยู่ที่ 90% นะคะ ลองเปิดใจใช้ฮิวมิคโปรพลัสในการเพาะปลูกนะคะ รับรองว่าเห็นผลอย่างแน่นอนค่ะ